แล้วลอยกระทงต้องทำอะไรบ้างอะ
ก็ลอยกระทงไหว้พระอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ต้องทำอันนั้นปะ
ทำอะไรเหรอ
อันนั้นนะต้องทำปะ
อะไรนะ
ต้องทำอันนั้นปะ
อะไรเหรอ
ก็ไอ้นั้นไง
อะไรนะ
ทำแบบนั้นอะ
อะไร
แล้วถ้าน้องอยากจีบพี่อะน้องต้องทำไงอะครับ
เอาขนมมาจีบพี่
ขนมน้องยาวนะพี่ <laughs> อุ้ยทำไมข้างบนนี้ไม่มีเตียงเลยอะโอ้โหมีแต่เก้าอี้อะบนเก้าอี้ได้ปะ
อืม เฮ้ย
วันลอยกระทงเขาว่าเป็นวันในนี้นะเสียตัวนะก็อย่าไปไหนดึกนะบ้านน้องเนี่ยปลอดภัยสุดละบ้านน้องเนี่ยปลอดภัยสุดแล้วเอาจริง
ไม่ลอย น่าจะอันตรายที่สุดหรือเปล่า
ไม่อันตรายเชื่อผมก็มีถุงไงจะอันตรายได้ไง
ใช่ไหม เฮ้ย
อดขอเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอเอง
อะขออะไรอะ
ขอเป็นแฟน
เอาแล้วผมยืนสุดการกุลโนวันนะผมโอเคนะผมก็วันนี้เราจะไปสุ่มห้องจีบสาวกันนะท่านผู้ชมนะก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะผมก็ต้องเราต้องไปหาคู่อะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมโอเคก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มห้องจีบสาวกันเลยนะผมเดี๋ยวเราไปสุ่มห้องกันเลยนะท่านผู้ชมนะฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ชื่ออะไรอะครับ
ชื่ออิมค่ะเธออะ
อุ้ย ชื่อน่ารักเลยอะอ๋อชื่อกรนะผมไม่ไปลอยกระทงเหรอครับเนี่ยโอ้
ไม่มีคนไปด้วย
โอ้ยพูดแบบนี้อยากให้ไปด้วยปะครับ
อืมก็ดีนะน่าจะมีเพื่อนไปอยู่อ่ะ
<laughs> ผมไม่อยากลอยกระทงเลยอยากลอยอย่างอื่นมากกว่า
อะไรแหละ
ไปลอยในหัวใจพี่ไง
ก็มาเลยครับ
เออเดี๋ยวไปเลยแล้วนี่พี่เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดจ้า
17หรอ
อือฮะ
ติดคุกปะเนี่ย
เฮ้ยเราอายุเท่าไหร่
16พี่ผม16แล้วเดี๋ยวก็โตแล้วอยากเป็นแฟนพี่อะตอนเนี้ย
เฮ้ย ก็มาดิครับก็โสดเหมือนกันไม่ใช่เหรอหรือว่าไม่โสด
โสดดี
ไม่ใช่แบบไม่ใช่มันจีบพี่แล้วแฟนมาว่านะ
โหพี่ว่าผมปะล่ะพี่ก็แฟนผมไง <laughs> อยากเล่น
พูดดีๆนะ เฮ้ย ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ตรงนี้มีคนเหรอพี่ผมเห็นอยู่อะ
อย่าเพิ่งตายนะมาปกป้องพี่ก่อน
อุ้ยเกินปกป้องอยู่แล้วครับอุ้ยเฮ้ยพี่โดนยิงเหรอ
อืม <laughs> พี่จะตายแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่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 ไหนคนมันอยู่ไหนครับใครมายิงแฟนผมเนี่ย คุณก็ทำเกินไป แต่ครับเรียบร้อยก็บอกแล้วอย่ามายิงแฟนพี่ <laughs> มียาปะเนี่ย
อืมไม่มีอ่ะ
แล้วมีแฟนปะครับ
เก็บจากนี้
เอายามาอุ้ยไอ้เหี้ยไม่มียาพอดีเลยโอ้เสียดายวะมีแต่หัวใจอะครับ
วางไว้ก็ได้อยู่แล้วเก็บเองเดี๋ยวพี่เก็บ
อุ้ย เปิดรอเลยเดี๋ยวให้ไป
อุ้ยมาดีกว่า
<laughs> อุ้ยนี่ไงคน ไปยังไม่ติดหัวปึ๊บ ลอยล้ม ลองเพื่อนมานะครับอุ้ยแถวนี้มีแต่เพื่อนนะไม่มีแฟนเลย
อยากได้ปะล่ะ
อุ้ย <laughs> อยากได้ดีทำไมไม่อยากได้นี่ไงมียาอยู่ครับนี่เอายามาเอายามาเอาหัวใจแรกก่อนนะเถอะว่า
นี่
<laughs> อยากเล่นอยากเล่นแต่ว่าพูดจริงอะไม่ได้หยอกแล้วอยากไปอยู่กรุงเทพเลยอะ
เพราะว่า ทำไมอ่ะ
ก็อยากไปเจอพี่ไง
เออ
<laughs> แล้วพี่ไม่มีแฟนจริงอะน่ารักขนาดเนี้ย
รู้ได้ไงพี่นี่น่ารัก
รู้ดีก็ไม่รู้อะก็รู้อะ
อืม
รู้ว่าทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็ผมฝันถึงพี่ทุกวันเลยไง
เอ้ย
เวอร์อะเวอร์จัดอะ
อ้าว อย่าดีเลยเขินเลย
เขินเหรอเขินจริงนะเปล่า
เขินจริง
เขินแบบนี้จีบเลยนะ
เฮ้ยอะไรอันนี้
<laughs> แล้วจีบได้ปะเนี่ย
ก็ถึงได้
ใช่หรอโม้เปล่า
ไม่โม้โถเห็นด้วยคนยังไงอ่ะโมโมเนี่ย
เอ้ยระวังลื่นนะหัวใจผมตกอยู่อะ แก้ว
ตรงไหนอะตรงไหนอะตรงไหนอะ
ตกลงหัวใจพี่อะครับ
อุ๊ย
เสียงพี่มันคุ้นๆนะพี่เสียงพี่
คุณเหรอ
เหมือนแม่ของลูกผมเลย
ใคร
พี่ผมมีอะไรจะให้พี่
ไหน
นี่
Yeah,
พี่ลองเลื่อนนะ
I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away.
ตกลงหัวใจพี่อะ ครับ
I've been thinking of our future.
<laughs> เป็นเด็กเลยเด็กก็รักเป็นนะครับพี่
อืม เด็กกับเจ้าชู้หรือเปล่า
อุ๊ยไม่เจ้าชู้นะรักพี่คนเดียวด้วยแก้ว
อุ๊ย
แล้วนี่ลอยกระทงไม่ไปไหนเลยเหรอลอยกระทงไม่ไปไหนเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไป
ไปอยู่บ้านผมปะ
วิ เชิญเข้าบ้านเลยเหรอ เดิน
เอาก็ไปเอากระทงไงจะได้ไปลอยด้วยกันนี่
อ๋อ
คิดไปไหนเนี่ยหรือว่าอยากมาทำอย่างอื่นอะ
อุ๊ย
แล้วลอยกระทงต้องทำอะไรบ้างอะ
ก็ก็ลอยกระทงไหว้พระอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ต้องทำอันนั้นปะ
ทำอะไรเหรอ
อันนั้นนะต้องทำปะ
อะไรนะ
ต้องทำอันนั้นปะ
อะไรเหรอ
ก็ไอ้นั้นไง
อะไรนะ
ทำแบบนั้นอะ
อะไรอะ
ทำกระทงไงทำกระทงมาลอยคิดไปไหนเนี่ยพี่คิดไปไหนเนี่ย <laughs> ไปหาคนยิงดีกว่าพี่
อะไรยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
อ๋อจริงๆก็อยากทำแล้วแต่ว่า
เออทำอะไรกับตรงกันนะ
ไม่อยากไม่พูดดีกว่า <laughs> เก็บไว้พูด2 ต่อ 2ดีกว่าปะ
อี
แบบนี้เขินอะไม่กล้าพูดอะไม่มีแฟนจริงอะน่ารักขนาดเนี้ย
ไม่มี
งั้นผมจีบนะ
อีจริงเลยเหรอ
ก็จีบเลย
อะไรไม่อยากทำอะไรแล้วอยากอยู่กับกร
อุ้ยเกินกันไป
อะไรหรอ
อยากอยู่จริงอะ
ก็ไม่รู้สิ
แต่ไปรับหน้าบ้านเลยรอเลยกรุงเทพใช่ปะไม่ไกล
ไป
ใกล้ๆกันเลยอะ
ใช่เหรออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ภาคใต้อะอยู่พังงาเนี่ยแต่ก็ยอมนั่งรถไปนะถึงแม้จะเสียตังค์เพราะไม่อยากเสียใจอะ <laughs> เวอร์ไอ้เหี้ยคนไปไหนหมดตัวเนี้ยไม่เจอคนเลยอะพี่อิมเอาไปไหนเนี่ยเอา อย่าไปนานดิคิดถึงนะเนี่ยพี่อิม
ฮะ
ไปไหนอะเมื่อกี้ไปไหนอะไปไหนมาเนี่ย
ไปในใจอ่ะ
อุ้ยเกินก็ว่าทำไมใจไปโอวิว <laughs> ไปเราไปหอนาฬิกาดีกว่าพี่เผื่อตรงนั้นจะแบบมีเตียงอะไรแบบนี้อะ
อุ้ย
ไม่ก็นอนไงมันเหนื่อยไงเดินมาทั้งเกมแล้วเนี่ยยังไม่เจอคนเลยเจอแต่แฟนเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย เวอร์เวอร์ปะ เขินปะถามจริง
ก็เขินนะ
เขินมากปะอุ้ย
อืม
เขินปะเขินปะ
อืม
แล้วถ้าแบบน้องอยากจีบพี่อะต้องทำไงอะเอาอย่างนี้ดิแล้วถ้าน้องอยากจีบพี่อะน้องต้องทำไงอะครับ
เอาขนมมาจีบพี่
ขนมน้องยาวนะพี่
<laughs>
<laughs> เอ้ยอุ้ยทำไมข้างบนนี้ไม่มีเตียงเลยอะโอ้โหมีแต่เก้าอี้อะบนเก้าอี้ได้ปะ
อืม เอ้ย
เฮ้ยหมายถึงนั่งไงก็หมายถึงนั่งไงนั่งคุยกันแล้วอะไรแบบนี้อะพี่คิดไปไหนเนี่ย <laughs> ว่าไปแล้วไปเราไปหาคนยิงดีกว่าพี่
เอ้ยเขิน
เขินขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเขินแบบนี้แฟนพี่ไม่ว่าหรอ
ไม่มี
แล้วอยากมีเปล่า
ก่อนจะมาเป็นที่พี่อะไรอ่ะ
อุ้ยเป็นนะน้องเป็นนะพี่พูดขนาดเนี้ยน้องเป็นจริงนะ
โอ้ว่าแต่พี่มีแฟนไม่ใช่ก่อนมีแฟนแล้วนะ
โหไม่มีดิ จบเกมนี้น้องขออะไรได้ปะถ้าได้ที่หนึ่งอะ
อุ้ย
ขอได้ปะล่ะ
ขออะไรเหรอ
ไม่รู้ไม่บอกก่อนถ้าได้ที่หนึ่งต้องให้นะ
ให้อะไร
ต้องให้นะไม่รู้อะไม่บอกก่อนไง ต้องให้นะ
ไม่หรอก
ต้องให้ดิให้นะ
อ่าโอเคค่ะ
เอาพูดแล้วนะโอเคไปหาคนดีดีกว่า
ไม่รู้ว่ามองใครไม่เห็นนะเห็นแต่ก่อน
อุ้ยเกินกันไปเขินแล้วเนี่ยพูดแบบนี้ <laughs> ข้างบนนี้ไม่มีคนก็ไม่น่ามีแล้วอาจจะอยู่บนสวรรค์ก็ได้อยากขึ้นสวรรค์ไหม
อุ้ย เออไม่
อยากขึ้นสวรรค์เปล่า
<laughs>
วันลอยกระทงเขาว่าเป็นวันในนี้นะเสียตัวนะก็อย่าไปไหนดึกนะบ้านน้องเนี่ยปลอดภัยสุดละบ้านน้องเนี่ยปลอดภัยสุดแล้วเอาจริง
ไม่เอาดิ น่าจะอันตรายที่สุดหรือเปล่า
ไม่อันตรายเชื่อผมก็มีถุงไงจะอันตรายได้ไง
ใช่ไหม เฮ้ย
ถุงผ้าใส่ของเนี่ยถุงผ้าใส่เสื้ออะไรแบบเนี้ย <laughs> คิดไปไหนเนี่ยโอ้คือพี่เป็นคนแบบนี้เลยเนี่ย
เอ้ย
เขินเนาะ
ไอ้เขินเลย
อยากหายเขินป่ะมีวิธี
มีไหน
มาเป็นแฟนน้องไง หาคนดีกว่าเอ้ยข้างล่างมีคนเอ้ยข้างล่างมีคนดูเอ้ยตรงนี้ก็มีบ้านไม้เห็นปะพี่มีคนช่วยยิงหน่อยสวยพี่สวยเดี๋ยวผมชาร์จให้อุ้ยเราต้องเป็นแบบ คู่หูปลามหาปลาไหลเอ้ยเจ็บบอกเลยว่าเจ็บเจ็บแบบจะล่วง อุ้ยยิงไม่โดน พี่ช่วยยิงหน่อยครับ
อย่าตายนะ
อุ้ย
ระวังหลังหลังหลัง หลังเจ็บแล้วหลังเจ็บแล้ว
อุ้ยอุ้ยที่อื่นยิงบอก <laughs> ล้มมาโอ้โหตายเลย โอ้อดได้ที่หนึ่งเลย
อุ้ยไม่ได้ที่หนึ่งน่ะ
โอ้โหเสียใจเลย โหลโอ้โห เสียดายวะไม่ได้ที่หนึ่งเลย อดขอเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอเอง
อะขออะไรอะ
ขอเป็นแฟนอะ
พูดจริงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขินแล้วเนี่ย
เอ้ย
ขอไปอะไรนะขอไปอะไรนะไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ขอเป็นอะไรนะ
เขิน ขอเป็นแฟนอะ
จริงปะเนี่ย
จริงเป็นแฟนกันนะ
เป็นก็เป็น <laughs> อะไรครับเนี่ย
ไปละเจอกันบ๊ายบาย
โอเคครับพี่โอเคครับทีละครับเจอกันครับผม
ครับ
โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ประมาณนี้ละกันเนาะโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผม <laughs> เหี้ยเขินว่ะ <laughs> โดนผู้หญิงขอเป็นแฟนโอ้โหเขินแบบนี้นี่เองครับโอเคไว้เจอกันนะผมไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ